เฮ็ดงานหยัง
ถิ่มให้พลอยแล่นพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาเฮ็ดบัตร
เดือนจักหมื่น
รถชนกันพี่น้อง แต่ตอนนี้ไปโฮงหมอแล้ว ปาแต่รถลาวเมี้ยนหนี
โตมาเฮ็ดบัตรแล้วโตสิลงไปนั่ง
เปลี่ยนกันขึ้นมา
ไคดอก พร้อมผัวพร้อมเมียมันสิได้เงิน
ลาวสิไปไสซะนี่นะ
ลาวสิไปส่งเครื่องอยู่ไสอยู่
ส่งมาแต่พุ้นนะครับ ส่งมาแล้วทั้งข้าวทั้งอิหยัง มาแต่เช้า
หากะมาบ่
หากะมา ไปก็นั่ง
แม่นบ่ได้เนาะ อันน่ะ ฮอยอันทุยไปแล้วนะ
ห้อย รถก็จน
แม่นแล้วนะ
เฮากำลังปัดเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงเขาเริ่มโลด
<laughs>
แม่ยาย Ngeng ว่าไผชนกัน ไผชนกัน โอ้ย รถเต้นซื่อๆ เวลาพาเห็นเด็กน้อยนักเรียนเขาแล่นเป็นหลับสาบหลับสาบหลับสาบมา หัวเฮาก็แล่นนำก้น หากระแจรถไฟฟ้า ขี่ตลาดตลาดออกมา ลงมาแม่นอันพ่อเฒ่า พ่อเฒ่ากับอ้ายพี่น้อง อ้ายผู้ลาวมาส่งเห็ดให้เฮานะพี่น้อง ส่งเห็ดนางฟ้านะ
มาอยู่
พ่อเฒ่าบ้านใกล้เคียงกันนี่แหละพี่น้อง กับอันอ้ายผู้ลาวมาส่งเห็ดนางฟ้าให้เฮาขายนะพี่น้อง ตอนนี้นะพากันไปโฮงหมอแล้วพี่น้องเอ้ย บาดหลายเติบในแขนในเอิก เขารถทางเอิกลาวนะพี่น้อง เฮามาก็พอดีทันทายมทายาให้ลาว แล้วลาวก็บอกให้ลาวไปโฮงหมอไปซักยา เดี๋ยวรอเบิ่งตอนลาวมาพี่น้อง เจ้าอยากเบิดนะ ยาขี้ผึ้งกันนะ เฮาจกตวดใส่ตวดใส่
ยามันดีไวเฮ้ย มัน
เออ
แผลแห้งไว
เฮาลูบใส่หลายแล้ว แล้วจะเออ เออ ลาวเจ็บ เออ
ถืกอันไม้หนึ่งมันก็แสบ มันหักเซา
ช่วยงานดองเขามื้อเช้านี่ คั่วซี้นแล้วก็มาเลย
ดองซะ
ดองลูก
ลูกเตี้ยนี่
ลูกเตี้ย
เออ ขางัวจักโตมื้อเช้านี่เฮาก็ไป
มื้อวานนี่
ลาวก็ยังเป็นสะเหล่อสะเหล่อยู่พี่น้องเอ้ย ยังลาวตกใจผู้เฒ่าเนาะ ลาวเว้าแบบยังบ่ค่อยอยากฮู้เรื่อง ลาวเว้าสะเหล่อสะเหล่อยู่ สุดท้ายลาวตกใจ ลาวสั่นดอดๆ อยู่พี่น้อง ลาวปะรถลาวไว้นี่ อ้ายผู้มาส่งเห็ดให้เฮายังสอนลาวไปโฮงหมอ อ้ายผู้มาส่งเห็ดน่ะก็เจ็บอยู่ แต่ว่าเจ็บบ่หลายปานใด เจ็บบ่เท่าลาว รถลาวน่ะจนโกบขาดเคิ่ง เจ้าอยู่ในไสตอนเขาเจ้าชนกันนะ ว่า
สบายดีพี่น้อง กำลังสิลงกลางมอง
<laughs> พอได้ยินเสียง
เสียงโครม รถพากันแล่นมาเบิ่ง ตกใจเบิด
เด็กน้อยนักเรียนก็แล่นสวนๆ รถชนกัน รถชนกันมา
ตื่นเลย คิดอยู่ โอ้ย คิดหมอๆ ย้านเขาเจ้ามาชนกันอันนี้นะ ย้านได้ คำไผขี่รถมาเลย คำเข้าใกล้นี่ไปเลย โอ้ มีแฮงยาว
อันนี้หั่นแหละ อีกอย่างมันผัดเนาะ มันบังเหล้าเนี่ย มันละแนมบ่เห็น
แม่ กัดลางเทื่อกับผู้อันเนาะ บ้านเฮาบ่ได้ค่อยบีบแตรบีบเตอร์ฮอด
แม่น
ทางแยกทางหยังก็เขาเจ้าก็
มือละสั่นอยู่โดดๆ จะเห็นอยู่บ่ เห็นบ่ ลาวยังบ่ฮู้เรื่องซ้ำ
ลาวยังตกใจ ลาวยังเว้ายังบ่ฮู้จัก
เออ เว้ายังบ่ฮู้จักความซ้ำ จักลาวเว้าไปจังละ มือลาวซี้ไปก่อนแหละ แล้วจั่งได้เอ่ยปากออกมา
คือสิแม่นคนเฮาก็คันแม่นอันน่ะบ้าเลือด
เออ ลาวบ้าเลือดหั้นแหล้ว
ยังเลยเว้ายังบ่ฮู้จักว่าลาวสิเว้าอีหยัง เออ เสียงสีโบสีเบอยู่ พวกเราก็ขี่ช้าๆ อยู่ดอก หักช้าได้ ผัดไปตัดหน้ารถเขา คันแม่นเราไปพุ้น พุ้นเลย แคมหัวเลย มันก็
เอิกลาวสิไปถังหยัง เขารถเนาะ เอิกลาวนะ แขนลาวเด้เจ้า มันสิถืกหยังจั่งเวิกไปปานนั้น
จักแหละ จักว่าถืกเข้ารถหมอน่ะบ่จักแหละ คงแขนลาวอยู่ทางนี้เนาะ หมอน่ะก็มาทางนี้ เออ เฉลยไปถืกรถผู้นั้นบ่ หรือไปถืกใช่แหละ มันจั่งว่าเลย ตำรวจเราก็สิไปทางใช้เบื้องเราขับรถได้เหมือน
เบื้องเรา ทุกใช้ถืกกับเขารถอ้ายเนาะจ้ะ
เออ ยันถืกกับเขารถหมอตันฮะ
สวดกันเนาะ
ของหมอน่ะก็จนปิ่นไปทางข้างโห รถหมอน่ะ แต่มันสิไปถืกกันถ่าแล้ว ตามตึกห้วย อันนี้มันก็จุกเข้าสวงซื่อเนาะ เขามาค่ะ ของเราผัดคนสูง <laughs> คุยกับสวงเราโลด
โอ้ ออกฮ้อนเนาะยานี่
ออกฮ้อนได้
ออกฮ้อนปานนี้มือเป็นวาบๆ นั่น
มันคล้ายๆ ยาหม่อง ทาเลยแสบ แสบหักเศร้า ปากเป็นปากโค้งนี่ใส่เศร้า
เก็บออกให้เด้อค่ะ ขนแข้งไอ้ตันอยู่นะค่ะ บ่จักเฮาลูบๆ ไปละขนแข้ง
<laughs>
เฮาเก็บออกเบิดแล้วบ่ ขนแข้งสามเส้นอยู่ในยานะ เฮาทาให้ลาว ทาให้ ทาให้ ออกเบิดแล้ว
คือบ่เห็น
เออ อันนี้นะยังอยู่ ยังเส้นหนึ่งอยู่เด้นี่ <laughs> ขนแข้งก็หล่นอึกกระถึก
บ่ว่าหล่น มันเจ็บแต่คน บ่ขนแข้งก็จนหล่น ก็หน่อย ให้ไผย่อไปให้ก็บ่ย่อเล่าก็ได้ <laughs> ย่ามาพึ่งวึ่งพึ่งวึ่งนะคะ มาชนกัน
คันพ่อย้ายก็ย้ายได้อแม่เฒ่าเอ้ย จักหน่อยสิมีคนชน จักหน่อยมาตายที่นี่เต็กแล้วเป็นผีเผาอยู่นี่เจ้า
คือแต่เท่านั้นแล้วก็ โอ้ย อย่ามาตายแถวๆ นี้เด้อว่าอย่า
อันนี้ได้มันบังเหล้า คันบ่มีเหล้าเขาแนมซองนี่
จักสิเอาไปทางใดเฮ้ย เขาผู้เขาบ่ม้างตัวนี้ละตูดเข้าไปในผู้ใครอยู่ เขาบ่ม้างเฮือนตัวนี้ซะก่อน ก่อนไปขึ้นเฮือนใหม่แล้วม้างตัวนี้ออกเลยตูดเข้าไปใน ตูดมันก็สิวิดกันแหน่จักหน่อยกับอันทางอันโค้ง
เสาก็ตั้งซั่นเลยเนาะ มุงเลยบ่ปีนี้
โอ้ย ตั้งเบิ่งงบยังบ่พอ <laughs> จักมันสิได้ส่ำใด ตั้งไว้ซื่อ
โอ้ ประตูป่องเอี่ยมผู้สาวบ่น่ะ ปังแหวงปังหวังอยู่นะ
<laughs>
เออ จักต้นนี่ 20 บ่หรือ 15
16
16 ต้น
แต่เช้ารับสาม ฟังเบิ่ง
มันก็บ่ได้น้อยปานใดได้แม่เฒ่านี่ คือบักใหญ่ว่า16ต้น
บ่มันอันห้องมันกว้าง ห้องมันจะพอ4 เมตรผู้ได้คือ
เฮาก็ว่าอยู่เฉพาะมันจังบักใหญ่เนี่ยมัน3 20ต้นพู้น
มันบ่ได้เอาของเจาะเด้จ้ะ ประเทศเนาะไอ้ลายผัด ถ้าผัดคนลายเฮ็ดได้จ้ะ
อืม
ยัน
สิเฮ็ดทรงได้นี่
โอ้ยทรงคือหมูหั่นแหละโมเดิร์นโมเดิร์นแล้วมัน
เออ
<laughs> นี่มันง่ายๆหั่นแหละ ทางงบมันยังบ่พอค่ะ ยังได้แต่ก่อแอวว่าบ่จักปีนี้
ก็ยังดีได้เซาเลยแม่เฒ่าเอ้ย
เฮ็ดไปแต่ละปี
เฮ็ดแอวสูงอยู่บ่นี่
แอวมันก็พู้นแหละเมตรหนึ่งพู้นแหละเพียงแอวพู้นแหละ
อ้าวคือสิเป็นเฮือนต่ำแท้
บ่ต่ำได้
ต่อบ่
เมตรได้
สิต่อขึ้นอีกบ่
แอวมันเมตรหนึ่งก็ขึ้นไปก็3 เมตรเถอะก็สูงเถอะก็3 เมตร
อืม
24 เมตรถ้าเฮ็ดแอวมันเมตรหนึ่งขึ้นไปก็3 เมตรก็คงหลังคาเฮายังสิยกขึ้นอีกเด้จ้ะ
อืม
เฮาก็ยกหลังคามันขึ้นอีกประมาณจักเซนแล้ว เป็นเมตรกว่าเลยนะดอก มันก็บ่ต่ำแล้วนะเด้อเพื่อถมขางถมหยังก็สิยังบ่หลายคือว่าแหละ เพื่อนก็อีคิงก็ยังเปิดถมขางก็ยังบ่ได้นั่นเนาะ
นี่เห็นบ่ขี่ไว้นั่นแหละมันเป็นตาย้าน
ย่านแนวนี้นะโอ้
เอาเช็ดๆๆบักดำมึงคอยแน่มึงเห็นบ่รถนั่น
อ้อๆๆจู ยกหนึ่งก็ได้ด้วยเดี๋ยวยกสองแล้วก็ย่าน
โอ้ยบ้องตั้งอีกโอ้ยเบิ่งมากอกจิกมันก่อนขี้เดียดเด้บ้องตั้งข้างเดียวอีกเบิ่งเตะดากมันก่อน
เขาเข้ามาในนะฮะใจผือ <laughs> ได้ยินเสียงรถมาแล้วโอ้ยยามโปโลโปโลมาใส่กันอีกนะ
เป็นตาย้านแทงขี่ไวๆนะ
อืม
คันว่าบวกตายเป็นผีผ่านโทษจะอยู่ลำบากอีก
กูก็สิบ่นอนนี่แล้วกูย่าน
ถ้าเบิ่งตอนกระเจ้ามาพี่น้องจังนั้นก็คือสิมาแหละ
หากใครได้แบบว่ามาแล้วผู้ใหญ่เขาขับรถเขาบ่ไหวเขาได้อันย่านแต่เด็กน้อยนั่นบ่ฮู้จักที่นำบึมบ่ลืมมาใส่กันนะมันสิ ย่านตายกะผู้ใหญ่ก็สิคือสิบ่ตายปานใดดอกเขา
อืม
ช้าแน่
เด็กน้อยนี่หอยอาเดียนแหละ
เด็กน้อยนะโอ้ยแล่นรถนะย่านเขา
บวกกันบ่
บวกกันหึมเขาจักสิว่าแนวใด
เรียกพ่อเฒ่าเราลงมาเลยพ่อเฒ่าผมมาเราสิไปส่ง
ขี่รถมาคือเก่า
<laughs> เราก็สิมาจอดรถไว้แหละ
บอกเมียแล้ว มาแล้วบ่
มาแล้ว
เจ้าเลยทรมา
ยังได้ ยังเฒ่ายัง
รถเดี๋ยวนี้เสียง
เอาเขามาไว้นั่นเลย ก็จะไปโกง
เบิ่งแหน่พ่ออุ้ยบ้องต่างกรีดคิ้วสิไปไสน่ะ
ไปซื้อกาว
ซื้อหยังก็
ซื้อกาว
ซื้อกาว
กาวต่อแป๊บ
<laughs>
ไอ้ตันเอาออกไปยังบ่ทันละฮอดซ้ำ
มึงฮู้อยู่อันไอ้ตันพาเราลบนะ
ชนกัน
นี่น่ะนี่ชนกันนี่นะกับพ่อเฒ่าคันคำเบงนี่นะนี่
ฮอดซะก่อนแม่
อยู่นี่นะ
เออนี่นะนี่
ถ้าไอ้ตันยังไงตันมาเนี่ยเขาเสียแล้วก็
จังได๋ตันมาทั้งก้าวทั้งเลื่อยเรายังพาพ่อเฒ่าไปโรงหมอมึงบ่ฮู้เรื่องนี่
อืม
มึงสิมาซื้อไปให้เจ๊หนวดแม่นบ่ น่ะเราก็ซื้อไปให้เจ๊หนวดคือกัน
มาฮอดนี่พัดเกิดอุบัติเหตุ
เราซื้อเรียบร้อยแล้ว
แม่นบ่
เออ
มาแล้วมาคือ
ไปแต่เฮิงอะเด้นี่ไปโรงหมอได้จักหน่อยก็มานี่
จะพ่อจะเห็นเลือดแล้วจะเอาเย็น
บ่จอดได้พาไปโรงหมอเลือดซ้อยอยู่
โอ้มันอยากเอาเน่ได้ของตัวนี้
มันจะเอาแหน่เลยนะ
ได้เท่าไดเงินมาแต่ซ้ำดองผิกนะ
เหลือ 1,800
ฮะ
คือได้หน่อย
เหลือ1,800
คือได้หน่อยแท้
แท้ไพ่ชีพมือน่ะ
เหลือ1,800เฮาเบิกเด้
มาไว้เธอดำ
เฮาเบิกไปตลาด400
ไปบ่องต่างว่าซั่นเถอะ
เฮาบ่ได้บอกตั้ง มันหนีบเอาซื่อๆ
อิหยัง อันนี้ติเบิ่งหาให้กูเบิ่งดู
ยัง
ถอนนำก็ได้
พอมึงได้เยอะมาได้โต
อันนั้นเฮาบ่ได้บอก
โอ้หนีไว้ซื้อกันนึกว่าบ่องใช่ดอก
ไผสิกล้าบอก
อย่าพาบ่องได้ นอนแน่ๆขี้ลาย
เอ้า
ไปแม่ไปเอาถังน้ำไปใส่เอา
รถบาตันบ่เอาไป
ซื้อแล้วแล้วบ่ต้องไปซื้อซ้ำดอกนำไอ้ตันพุ่น
ขาเอานายตันไหมอะ
โอ้ยสิ่งเสียแตกเลย
ห้องรถไอ้ตันแห่งโกบขาดครึ่ง
ของแท้
อย่าแต่ปังเฮียนนะ
มื้ออื่นนี่เราสิไป
<laughs> เคิกว่าเคิกไปหาเงินนะมาเลยค่ะใหม่วะ
เรียกทำไมรถละมาเหรอ
ไปเข้าโรงหมออยู่ไส
ชื่อสว่าง
เอากายมาคือบ่เห็น
ไปชักยาสิ
มาแล้ว
ชักยา
บ่แม่น
ว่าแม่ไปไหลปลาใส่หมองนะ
เฮาก็สิใส่หม้องคือกัน
ใส่หมองใส่หมองนี่
อ่ะ
ไม่ใช่พ่อเฒ่า
บ่แม่นเขาเข้าโรงเรียนพุ่น
คือบ่เห็น อืม
มาเตะบานนำเขาเลย
เอาคือ
คือเหิงแท้ไหมละศอกซะบ่
แล้วเป็นหยัง
ตกใจแฮงเนาะ เด็กก็จะ
ทำด่าเป็นวิทย์ แล้ว โอ้เจ็บแฮงปานนั้นบ่เนาะ
โอ้มึงก็เปิดเบิ่งให้แขนเรา
แขนเราจะเลอะ เอา
นี่เรามาแล้ว อันเด้น่ะกาวก็ซื้อแล้วเรียบร้อยเลย เป็นอะไรพ่อเฒ่า
ใครแหน่บ่
ยังเจ็บบ่ เขาบ่ได้เฮ็ดเขาบ่ได้ล้างบาดให้บ่
ใส่ยาแดง
อ๋อ
ไป
อ้ายได้ซักอยู่บ่ยา
ตัวประชากยาทีเลย
คือบ่ซักมันยัน
เอาแต่ยา
ยามันปวดนะหันได้หนี
เอายามากินเอาบ่
มันบ่ได้บีบใน
ฮะ
ซักยาจักเข็มพ่อเฒ่า
เข็มนึง
เข็มหนึ่ง
ยามันน่าส่ำนี่
มันเหมือนเลย
กับซ้ำเน่าแหละ
หากปกติคันมันเลิกมันเลือดออกนะมันไข้ได้
อันนี้มันซ้ำทางในเนาะ
คัน มันช้ำนะมันเจ็บ หากเฮาบ่ห่วงบ่ได้ห่วง พ่อปานใดเฮานะ เฮาน่ะแนวใดก็อย่ามัน
ตัวเองเลยแหละย่านได้
เบิ่งได้ก็พ่อเฒ่า
อันตรายจะได้ตันเลยย่างเด้อ
เมื่อแล้วก็ย่างน้ำ ย่างบ่ย่างก็จักคืนสอง
เขาท่าแล้ว เรียกไม่อันนั้นแหละ ยุบเขาเนี่ยแหละ
ซักยาก็มีแห้งแล้วก็ได้ซักยาไป
แหวนจนมุนกลับอ่ะ
ที่มาแบบใดบัด
จังว่านี่แหละจะเมื่อได้อีกบ่ป้าว่า
เรายังสั่นนั่นดิ
บ่อันเราสิเมือนำเขาเจ้า
เศร้าหรือบ่
ฮะ
เขา
บ้าน
มาอันซื้อยาในโรงหมอ
เดี๋ยวนี้ รถยัง
บ่จัก
รถอันรถจักรนี่แหละเขาสอนกันมา
เขาสิมาพี่บ่
เออ
แล้วก็สอนกันมาแล้วก็
นี่ก่อนเลยลาแล้ว
ให้เราขี่มือน้ำเขา
เมื่อของเขาถามเมื่อของเขาสั่ง ดีก็เลย
เขามาซื้อเก้า
มึงเอาไปโลดนั่นน่ะ
<laughs>
เป็นงานก้าวมือ
กูอยู่บ้านดีๆแล้วบังคับให้กูมา
เออ
อยู่ใกล้ๆนี่ก็บอกมาเอาบ่
เขาเล่นไพ่เอกโทษส่วนและ ก็แม่น
มันคือเกิดไป
กำลังสิมาซื้อกาวน่ะยังบ่ได้ฮู้เรื่องเฮาบอกว่าไอ้ตาเราซื้อเรียบร้อยแล้วเฮาอ่ะ
แล้วถ้าคุณเมื่อได้สวัสดี
เออ
ถ้าเรามีผู้เมาเลยนี่แหละ
อันนี้ก็ซ้ำหลายบ่อนอยู่นี่นะ
ค่ะ
ทั้งขาทั้งแข้ง
มึงเมื่อก่อนกูโลด ย้านเขาอยากเฮ็ด
ไปเมื่อ
โตผัดบซักยาเข็ม
ไปรายงานเจหนวด <laughs>
เอาแต่ยา
อะโก้ เขาก็เรียกว่าไพ่จอดเห็นยัง
โอ้ยบ่ฮู้เรื่องหยังบักเหน่าเอ้ย ไปเมื่อ